สวัสดีสวีดัต ผู้คนดูทุกท่านพบกับผม TALLMAN ชนะซ้ำอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มากับคุณอาร์ตเจ้าเก่า ซึ่งถือว่า ชอบเล่นเกมนี้อยู่ในพอสมควร ผมก็จะมาเล่นโหมดคุกกี้รัน ซึ่งจะเล่นให้ดูกัน ซึ่งคนอธิบายสำหรับคลิปนี้จะขอให้คุณอาร์ตเป็นฝ่ายพูดในกันนะครับ แนะนำหน่อย ว่าไงครับ โอ้ยแนะนำเถอะเออ อ่ะ อืม อืม หลังจากนั้นยังไงครับ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดเลือกตัวสักตัวงั้นผมขอเลือก เจอรี่เวอร์ชั่น นักบรรเลงเพลงแล้วกันครับ อ่ะ ผมก็จะเริ่มเกม รูปแบบการเล่นก็ อ่ะ และก็สำหรับด่านแต่ละด่านก็ให้เราเก็บชิ้นส่วนชีสเราเก็บได้ไว้ทำอะไรครับ ไว้เป็นเงินสำหรับในการ ซื้อการเดินหน้าเล่นให้เร็วขึ้นนะครับ เกมก็มานี้ครับมีการโยนกระดูกโยนกับดัก เพื่อเล่นงานแมว อะไรอย่างนี้ครับ นี่ครับ แบบการเล่นก็เหมือนคุกกี้รันเลยครับ ใครที่เป็นแฟนคุกกี้รัน คงจะชอบครับ แล้วมีตรงไหนอีกคุณอาร์ต ที่อยากแนะนำลุง ถึงนี้มีโหมดต่อสู้ไว้สู้กับแมวที่ไล่ตามนะครับเราสามารถโยนซ่อมเพื่อเล่นงานแล้วเก็บคะแนนไปเรื่อยๆครับ โยนระเบิดใส่แมวอีกเพื่อเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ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  โอล่าไปเลยครับ เต็มที่ครับ ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ พอเข้าจังหวะจัดการแมวได้ก็เรียบร้อยครับแต่ตอนนี้ผมเล่นแพ้ไปแล้ว และถามว่า ชีสที่เราเก็บเราไปทำอะไรครับเดี๋ยวผมจะเล่นอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ผมมียอดชีสเสร็จชีสเป็นประมาณ 5,108 ผมก็จะเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ยอมแพ้เลยคือให้แมวจับไปเลยถามว่าไว้ทำอะไร เดี๋ยวผมจะให้ดูครับเลือกตัวใหม่สักตัวหนึ่ง นั่นอีกสักตา เราสามารถซื้อนกไว้เคลื่อนที่เร็วขึ้นครับ ทำให้เราได้คะแนนอย่างรวดเร็วฉับไวในต้นเกม เกมนี้ถามว่าได้อะไรครับ ก็คือเอาไว้เล่นเพลินๆครับ ไม่อะไรมากครับ แค่เครียดเท่านั้น ใครที่ชอบเล่นแนวคุกกี้รันมันๆแข่งกับเพื่อนก็เล่นได้ครับ โอ้ย โอ้ย ซึ่งก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบเล่นแนวคุกกี้รันก็เล่นได้นะครับสำหรับโหมดปลากลัว เอาละครับ ที่รู้สึกว่าคลิปนี้มันจะสั้นเกินไป ผมก็เลยคิดว่าจะมาเล่นธรรมดาสัก 2-3 ตาไม่ได้ตาหนึ่งให้คุณผู้ชมดูแล้วกัน กับคุณอาร์ตเจ้าเก่า อ้าว ตอนนี้ผมก็จะพูดกับคุณอาร์ปกติแล้วกัน ก็ถ้ามีคำอะไรไม่สุภาพก็ขอกราบขออภัยคนดูณที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะชวนคุณอาร์มาเล่น อ้าว เราเก็บอัดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะรอคุณอาก่อน แต่ถามว่า เอ๊ะทำไมถึงไม่เล่นแรงอ่ะเขาครับ ก็คือตอนนี้ แรงผมต่างระดับกันมาก ผมยังบอลอยู่เลย เพราะ ชอบเล่นธรรมดามากกว่าครับ แล้วบวกกับ กา อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเกมค่ายนี้เป็นอะไรของเขาครับ อย่างไอเดนหรือเกมแนวอย่างเงี้ย แรงชอบจะเปิดให้เราเล่นช่วงเวลาที่เราไม่อยากจะเล่นอย่างช่วงเที่ยง กลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ คือน่าจะให้เปิดเล่นตลอดเวลา ผมว่ามันจะดีมากเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเปิดตามเวลา ถ้าใครรู้ก็อธิบายให้ผมฟังด้วยครับ แต่ยังคุณอาร์ต รอคุณอาร์ต ผมขอเช็คของไป คุณอาร์ตหนูคาวบอยเนี่ยมันค่อนข้างดีหรือเปล่าเนี่ย โอเค เสียงเพลงดังมาแล้ว เอาละครับ ดูจากตานี้ผมว่าน่าจะเล่นสักตาหนึ่งก่อน แล้วก็ตัดคลิปเลยกัน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปผมมันจะยาว แต่รูปแบบการเล่นแล้ว ผมขอใช้เจอรี่ให้ตันเลยว่าอยากจะเก็บเวลเจอรี่ให้เวลตันไปเลย โอ้ตายแล้ว ผมเจอแมวส้มเนี่ยค่อนข้างถ้าเล่นเป็นผมว่าโกงนะครับ คือว่าใครที่มีคำสั่งแล้วแมวส้มควรหยิบมาเล่นครับ คุณอาเขาท้าทาย ระวังจะบินไม่สวยเด้อ ทีมอาเฮียเมื่อไหร่เราจะสวยเท่านั้นนะคุณอาเอ้ย ซึ่งคนเด่นสุดก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วอย่างมาก
Welcome to Tom and Jerry.
โอ้ยด่านบ้านด่านนี้ผมชอบชอบ ด่านปราสาทกับด่านเรือผมไม่ไหวจริง
The cat is on site.
ผมเจอเค้ก เก็บสักหน่อยจิตแจ่มใส ผมเจอยาล่องหนเดี๋ยวต้องมาเก็บ ห้องนี้ไม่มีชีสใหญ่ ผมจะไปสำรวจชั้นบน ผมว่าชั้นบนมีชีสอยู่ชิ้นหนึ่ง สาธุอย่าให้ผมได้เจอแมวนะแล้วผมมาเจอแล้ว ชีสหนึ่งอันยาล่องหนอีก ผมสัมผัสได้ว่าแมวไล่ล่านะครับ ผมว่า วันดีแล้วจะปิดประตูทำไมอะคุณอา ประตูพังเราเลยซวยนะ โอ้ยตอนนี้เราเดินเล่นสบายๆ โอ้ยเราเดินเล่นสบายๆนะ หมดเวลาพอดีครับ ไม่ทันหรอกครับ
Move out.
เรียบร้อยไปเลยแล้ว ผมจะไปที่ห้องครัวแล้วเนี่ยเอ้ยห้องนอน ผมจะไปชั้นบนเพื่อดันชีสก่อน โอ้ยโดนน้ำหอม น้ำหอมนี่เป็นสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดในเกมนี้จริง โอ้โห ตอนนี้ผม อย่างที่บอกครับดันชีเหมือนเดิมครับ
A teammate has pushed a wedge of cheese.
ตอนที่เล่นกับคุณอาร์ตตอนที่ผมไปอัดคลิปเนี่ยผมค่อนข้างจะตายบ่อยมาก ก็เลยว่าขอให้คลิปนี้ผมอย่าตายครับ ดูเขาหัวเราะเหมือนผมจะได้ตายครับ ดูเสียงหัวเราะชั่วร้ายของเขา ไม่รู้ครับผมทำที่เนี่ย พูดปุ๊บ <laughs> ผมไปแล้ว ไม่เป็นไรครับผมไปตรงอื่นได้ อันนี้ผมก็จะกลับไปที่ห้องเดิม เพื่อไปดันพีชต่อ แล้วก็เจอ เรียบร้อยครับสโป๊กหนึ่ง จิตแจ่มใสหัวใจชื่นบาน รู้สึกว่าเขาจะเฝ้า ดันไปเดี๋ยวลุงเฝ้าเองโอ้โอ้ ดูจากรอบนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหดันเลยหนีเลย ผมก็โดนจับอีกแล้ว โอ้โห เขาลงชั้นใต้ดิน โอ้โห โอ้โห ผมขอหนีก่อนเลยครับ โอ้ย เมื่อกี้เกือบโดนกล่องพาโนล่าแล้ว แล้วแมวมันหายไปไหนพ่อแมว โอ้ตกอีกแล้ว ผมขอกินเค้กก่อน งับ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  ค่อยชื่นใจ
Pushed a wedge of cheese through.
โอ้แล้วก็เจออีกแล้ว ผมเลยเบื่อเบื่อ โอ้ยตีแก้ว
A teammate has been caught.
ช่วยเขาดันครับมี perk ดันชีสไว้ครับ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เรียบร้อย แล้วก็โดนจับไปแล้วหนึ่งคน
A teammate has
ใครโดนเนี่ย
rocket.
โอ้เพื่อนเราโดนครับ ดูแล้วผมขอไปดันชีสดีกว่า
Rocket.
เพื่อความปลอดภัยตัวผมเองไม่ได้เพื่อใครครับเพื่อตัวผมเองครับ เพื่อไปเอาชีสแล้วผมต้องไปช่วยดัน โอ้ย โอ้ย ตอนนี้ผมจะไปช่วยเขาดันแต่ตอนนี้มองไม่เห็นมืด ช่วยดันครับ ดันแล้วครับรู้สึกแมว
Teammate has been caught.
The wall has appeared.
ประตูเปิดแล้วครับ
A teammate has been tied to a rocket.
ผมขอไปช่วยเพื่อนนะครับ โอ้ บล็อกหนึ่ง ครับ
A teammate has been rescued from a rocket.
โอ้โห ระบบดิจิตอลดิจิตอล โอ้โหแม่นมากครับตีกำแพงเฉย แมวใกล้ตายครับถ้าล้มในสนุกเลยฮะ โอ้โหแมวกั้นประตูอีก โอ้โหเขาวาง เพื่อลดเลือดครับ โอ้ยเขาปาผลไม้เพื่อให้เราคูลดาวครับ ปิดประตูแม่งเลยครับ โป๊กหนึ่งครับ โอ้ยผมหลบก่อน แมวล้มแล้วครับแมวล้มแมวล้มเราก็ต้องรีบพังประตูครับ โมกโอ้ย หนีเรียบร้อยครับแต่ผมไม่ได้ออกเสียดาย โอ้ยชนะแบบใสๆหัวใจสี่ดวงครับไม่มีใครตาย ผมเป็นที่สองคุณอาร์ก็ MVP แล้วครับ ก็ อย่าให้คุณอาร์พูดปิดช่องผมแล้วกันครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จบแล้วครับ พบกับผม TALLMAN P.M ได้ใหม่แต่วันนี้สวัสดีครับ
Come and fly away with me. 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 Come and fly away.